สวัสดีค่ะ ดิฉัน พยาบาลวิชาชีพนะคะ อัญชลีศรีสุขค่ะ มาจากโรงพยาบาลศิริราชนะคะ นวัตกรรมของเราคือมีชื่อว่าอบอุ่นกายภายใต้เตียงนะคะ เป้าหมายของนวัตกรรมชิ้นนี้คือเรามองปัญหาของผู้ป่วยนะคะ เราพบว่า ภาวะอุณหภูมิก่อนออกจากห้องผ่าตัดมากกว่า สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ได้ตามเป้าหมายนะคะ เราก็มีกระบวนการเนาะนำปัญหาที่เราพบเนี่ยมาวิเคราะห์สาเหตุนะคะ เราก็พบว่าเตียงผ่าตัดที่เราใช้เนี่ยมันมีช่องโหว่นะคะ เราก็เลยคิดนะคะ วางแผนแล้วก็คิดนวัตกรรมขึ้นมานะคะ เพื่ออ่าประดิษฐ์สิ่งของขึ้นมาเพื่อที่ให้ปิดช่องว่างตั้งแต่ส่วนอกจนถึงสะโพกนะคะ ผลลัพธ์ที่เราได้เราทำครั้งที่หนึ่งเนาะ ผลลัพธ์เราก็ยังไม่ได้ตามเป้าหมายนะคะ ก็ยังมีผู้ป่วยภาวะอุณหภูมิกายต่ำอยู่นะคะเราก็เปลี่ยนมาเป็นครั้งที่สองนะโดยที่เราเรียนรู้จากครั้งที่หนึ่งนะคะว่า ผ้าที่เราใช้มีความกระด้างเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่ มีความยุ่งยากซับซ้อนในการที่ใช้นะคะ แล้วก็จะมีพลาสเตอร์ผ้าเนาะที่ทำทุกครั้งเราจะต้องมีการทิ้งเป็นขยะทุกครั้งหลังการใช้งานนะคะ ส่วนครั้งที่สองค่ะ เราก็มีการพัฒนาเนาะเมื่อเราพบปัญหาจากครั้งแรกนะคะ เราก็มีการพัฒนาจากที่เป็นผ้ากระด้างเนาะเป็นผ้าเราก็มาเปลี่ยนเป็นผ้ายืดนะคะ เพื่อที่ให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้น แล้วก็หาวัสดุอุปกรณ์มาทดแทนผ้าเทปผ้าเหนียวนะคะ เพื่อที่เป็นการลดขยะนะคะในแต่ว่าผลตอบรับเนี่ยก็ยังได้ไม่ดีนะคะ เราจึงมีการพัฒนาต่อไปค่ะ เป็นครั้งที่สามนะคะ ในครั้งที่สามเนี่ยเราเอาจากข้อหนึ่งและข้อสองนะคะมาพัฒนาค่ะ พอครั้งที่สามเราก็เลยเลือกผ้ายืดนะคะ เป็นผ้าสแปนเด็กนะคะเนาะแล้วก็มีการเพิ่มขานะคะ ครั้งที่สองเรามีแค่สามขานะคะ ครั้งที่สามเราก็เลยเพิ่มเป็นสี่ขานะคะ เพื่อแก้ไขจุดอ่อนหรือว่าข้อบกพร่องของครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองค่ะ ผลลัพธ์ออกมานะคะก็จะเป็นตามรูปนี้นะคะ แล้วเมื่อเมื่อเรามีการเปรียบเทียบ ผู้ที่ใช้กับผู้ที่ไม่ใช้นะคะ ก็คือผลลัพธ์ออกมาเนี่ยคือผู้ที่ใช้นวัตกรรมนะคะ สามารถ นวัตกรรมชิ้นนี้สามารถ ป้องกันการการสูญเสียความร้อนออกจากร่างกายได้นะคะ ในส่วนของประชาชนได้อะไรนะคะ ผลงานชิ้นนี้นะคะ เราก็ใช้แนวคิดหลัก สาม อาร์ นะคะ เอามาใช้ในการผลิตนวัตกรรมเนาะ มีอะไรบ้างเราก็ reduce นะคะ เรามีการลดขยะจากการที่เอาพลาสเตอร์ผ้านะคะ ใน ซี คิว ไอ ครั้งที่หนึ่ง เราก็มาปรับเปลี่ยนเป็นอ่า ตีนตุ๊กแกนะคะ เพื่อเป็นการลดขยะค่ะ ส่วนการ reuse ผลงานชิ้นนี้นะคะ สามารถนำมา reuse ใช้ซ้ำได้นะคะ โดยภายหลังการใช้งานทุกครั้งนะคะ ทางทีมเรามีการเช็ดซักทำความสะอาดนะคะ ในส่วนของรีไซเคิลนะคะ เรา นำสาย traction นะคะ สีขาวเนาะมาทดแทนตีนตุ๊กแกนะคะ ซึ่งสาย traction traction เนี่ยไม่ได้มีไม่ได้ใช้งานนะคะ ก็ถ้าเกิดเราไม่ใช้เราไม่เอามาทำชิ้นงานก็จะเป็นขยะนะคะ เราก็เลยสร้างคุณค่าเอาสาย traction นั้นเนี่ยกลับมารีไซเคิลนะคะ เพิ่มมูลค่าให้กับ ตัวชิ้นงานแล้วก็ลดต้นทุนให้กับตัวชิ้นงานค่ะ ขอบคุณค่ะ